สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า สาม ห้า แปด สี่นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องปั่นน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับปั่นน้ำจิ้มนะครับ อ่าให้ดูไซส์ก่อนครับ อ่า นะครับผมเริ่มจากตัวเล็กสุดเลยนะครับตัวนี้นะครับสิบนิ้วนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับแต่ลูกค้าเพิ่มเป็นใบแหลมนะครับผมเพื่อต้องการที่จะไปปั่นน้ำจิ้มนะครับต้องการให้ละเอียดมากขึ้นนะครับเรามีการเปลี่ยนใบแหลมแล้วก็เปลี่ยนมูเล่นะครับทดรอบนะครับให้แรงขึ้นนะครับผมนี่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผม อ่า สวยงามนะครับ ต่อมานะครับสิบสามนิ้วนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมนี่ครับลูกค้าต้องการเปลี่ยนใบแหลมนะครับเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับนี่สวยงามนะครับผม อ่าแต่ตัวนี้มอเตอร์ยังไม่มานะครับผม นี่ตัวนี้สิบหกนิ้วนะครับใหญ่สุดนะครับดูไซส์ เทียบกันนะครับ มา สิบหกนิ้วนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับตัวนี้ลูกค้าเพิ่มใบแหลมเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มมอเตอร์เป็นมิตซูนะครับนี่พิเศษนะครับลองถามสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่ามิตซูสามเฟสนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่เป็นโรงงานนะครับต้องแจ้งเราก่อนนะครับที่เป็นโรงงานสามเฟสนะครับเพราะไม่งั้นจะได้ มอเตอร์สองเฟสธรรมดานะครับผมเดี๋ยวจะมีปัญหาในภายหลังนะครับ ใครต้องการเปลี่ยนก็แจ้งมาก่อนเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสนใจก็ติดต่อได้ที่อุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ
มอเตอร์กี่แรงบ้างแต่ละขนาด
อ๋อนะครับผมเริ่มต้นที่สิบนิ้วนะครับ หนึ่งแรงมอเตอร์หนึ่งแรงรับประกันหนึ่งปีนะครับผมอ่า สิบสามนิ้วมอเตอร์สองแรงนะครับผมแต่ยังไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับมอเตอร์กำลังมานะครับ แล้วก็สิบหกนิ้วนะครับมอเตอร์สามแรงนะครับผมแต่ปกติแล้วจะได้เป็นมอเตอร์ไทยนะครับแต่นี้ลูกค้าอยากได้มิตซูนะครับ ก็เพิ่มเงินมาแล้วก็ได้มิตซูไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า สาม ห้า แปด สี่นะครับผมครับ